ท่านที่นะคะต้องการจะสมัครเรียนลายมือนะคะโดยที่อาจารย์พัชนีเนี่ยสอนนะคะแต่เพียงผู้เดียวก็วันที่ 31 สิงหานะคะวันที่ 31 สิงหาวันเสาร์วันที่ 1 กันยาวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยสอนไปเลยนะคะ9 วัน นะคะ9 วัน นะคะสำหรับคือจะแบ่งเป็นตามคอร์สเนี่ยนะคะพื้นฐานเนี่ย นะคะพื้นฐานจะเรียน2 วันก็คืออาทิตย์เดียวเสาร์อาทิตย์พื้นฐานเรียนอะไร เรียนให้รู้ว่า คนนี้นิสัยเป็นยังไงการคัดเลือกบุคลากรเข้ามาในบริษัทของท่านเพื่อเหมาะสมกับงานนั้นๆ การเลือกบุตรบุญธรรม นะคะ แล้วก็การที่เราจะฝากผีฝากไข้ไว้กับลูกคนไหน นะลายมือจะบอกได้นะคะแล้วก็เรียกว่ารู้นิสัยเขาทุกอย่างเลย นะคะก็อยู่ใน2 วันนี้นะคะสำหรับท่านที่อาจจะเป็นนักธุรกิจไม่มีเวลา แต่ถ้ามีเวลาเข้าไปเลยคอร์สลายมือเทคนิคขั้นสูงเทคนิคขั้นสูงนี่ก็คือการวัดมือในระบบเมตริกนี่แหละนะ คำว่าเมื่อไหร่ จะมีปัญหาเมื่อไหร่ช่วงไหนควรลุยช่วงไหนควรถอย การจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนี้จะเลือกคณะไหนคะแนนจะออกยังไงพิสูจน์ได้นะคะพิสูจน์ได้อย่างไร อย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะมีลูกจะให้ลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือเอนทรานซ์ คุณพ่อคุณแม่ที่มาดูพิสูจน์กับดิฉันเลยถ้าเคยผ่านการสอบนะอย่างคุณพ่อคุณแม่อายุสัก40 50อายุ18ผมสอบเข้ามาเป็นไงอายุ17ครึ่งเป็นยังไง นะคะ ผมสอบคะแนนได้ประมาณไหนก็มาพิสูจน์กันเลยนะคะนั่นคือการวัดมือพิมพ์มือคือลง ด้วยตัวเองเลยมือต้องเปื้อนเลยนะคะในภาคปฏิบัติ1วันนะคะ แล้วต่อไปก็ประกอบวิชาชีพประกอบวิชาชีพเนี่ยก็จะขยายความออกไปอีกว่าที่ที่ซื้อเนี่ยนะคะ ราคาแพงไหมเราจะซื้อได้ง่ายไหมจะขายเมื่อไหร่อย่างที่อาจารย์พัชนีกำลังทำและกำลังจะเปิดขายอยู่นะคะ เนี่ยมันจะบอก ขยายออกไปว่าหนี้สินเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามีแล้วเราต้องเคลียร์ยังไงจะเคลียร์ได้เมื่อไหร่งานตรงนี้เป็นยังไง มันจะบอกได้นะคะแล้วลูกศิษย์นะคะที่เคยเรียนไปแล้วครบ3คอร์ส ก็เปิดโอกาสให้มาเรียนฟรีนะคะทานฟรีเรียนฟรีโดยไม่ต้องเสียสตังค์สำหรับศิษย์ที่เรียน3คอร์สจบไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเรียนไม่ครบ3คอร์สก็ต้องมาสมัครเรียนให้เต็ม3คอร์สค่ะ นะคะก็เปิดเรียนนะคะตามที่บอกไปแล้วนะคะก็ติดต่อได้ทางไลน์นี้และก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะคะ